โหติดตาผมเลยคือไอ้จัดจัดดัดนั่นแหละคนใจง่าย
พี่พี่ไม่ต้องจำภาพเลยพี่ยังเคยชวนเป้ยไปดูหนังเลย
ไอ้ไอ้จริงเหรอ เล่าเรื่องนี้ดิเล่าเรื่องนี้หน่อยดิเอาดีๆเอาถามจริงถามจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนอุ้มลัคนาหรือเปล่า
เออนี่ไม่เคยรู้ว่าไงนะเราอ่ะ มีอะไรอ่ะ
เออจริงๆมันต้องมีมือมาจับหน้าอกด้วยอะค่ะชัก
ได้
ชัก
ได้ แล้วไอ้ท่านี้ไอ้ท่านี้ฮิตมากเลยท่านี้เพื่อนที่ทำป่ะ
มา อ๋อ
พับเป็ดพับเป็ดพับเป็ด
พับเพชร
ทำไงวะ
โอ้พี่
ขออนุญาตถามว่าแล้วอะไรถึงทำให้เราต้อง
อืม
ต้องแยก
ก็มันจะมีอะไรก็บอกแล้วไม่ชอบเจ้าชู้
เรียวซีไม่ใช่วิตามินซีอะไรก็ได้ วิตามินซีตัวจริงต้องเรียวซีเวจจี้ไฟเบอร์จากผัก สามสิบ ชนิด ดื่มง่ายไม่เหม็นเขียว อัลฟาคลอโรฟิลพลัสสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งช้อนเท่ากับผัก สิบ กิโลกรัม
อุ้ยเป้ยสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
บอกแล้วว่าอย่าขึ้น
ใครคิดจะตัว
คุณจะขึ้นทำไม
สวัสดีค่ะสวัสดีครับเป้ยสวัสดีค่ะ
ใคร ใครคิดจะตัว ใครเป็นคนคิดเรื่องบันได
เชิญค่ะเชิญค่ะ
อะไรนะฮะ
ใครเป็นคนคิดเรื่องบันได
พวกพี่พวกพี่ไม่ได้คิดหรอกเขาเขาคิดมา
โอ้ ไม่ตอนแรก
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
ตอนแรกนึกว่าเดินได้เพราะดูจากข้างบนขึ้นไป
เออเป็นไง
ไอ้เคียแม่งโคตรสูงไอ้เคียแม่งโคตรสูง
เฮ้ยน้ำน้ำให้น้องเลย
แค่ขึ้นบันไดค่าตัวก็
เมื่อกี้เพิ่งคุยถึงคุณคุณป๋
บอกเป้ยสวย
ว่า
องบอกว่าสวยขึ้น
ขึ้น
สวยตรงไหนพี่
มาก
สวยก็แต่เดิมเยอะเลยอ่ะ
เพราะแบบ นอนน้อยมาก
นอนน้อยนอน
อ่ะคุยไปคุยไปคุยไป
นอน
เพราะว่าเรา
ไม่ เออเออ
คุยไปคุยไป ยังไม่หายเหนื่อย
คุณเป้ยคุณเป็น
เดี๋ยวนะใครคิด
คุณเป็นดาราที่มานั่งฉีดปากตรงนี้เลยผมจำภาพที่โหติดตาผมเลยคือไอ้จัดจัดดัดนั่นแหละคนใจง่าย
เดี๋ยวนะ พี่พี่ไม่ต้องจำภาพเลยพี่ยังเคยชวนเป้ยไปดูหนังเลย
ไอ้ไอ้ จริงเหรอ เล่าเรื่องนี้ดิเล่าเรื่องนี้หน่อยดิเอาดีๆเอาถามจริงถามจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนอุ้มลัคนาหรือเปล่า
เออนี่ไม่เคยรู้
ดูสายตาเขาดิดูสายตาเขาดิจริงจริง
เอาจริงๆจริงเหรอเป้ยจริงเหรอ
จริง
ตอนนั้นน่าจะน่าจะเพลงจัดจัดดัดออกอะแหละ
อ่า
แล้วผมก็เลยไลน์ไปบอกว่า อยากไปดูหนังผมผมผมชอบดูหนังอะไรอย่างเงี้ยชอบดูหนังสไตล์ไหนอะไร
อ่า
ดูเองไม่เป็นหรอ
อยากมีคนข้างๆ
มาละ
คอยดูอยู่ด้วย
ทำไมถึงตอนนั้นไปไปไปชวนเป้ยเขาเพราะว่าอะไรเขา
เขาน่ารักอะ
เขายังไม่มีแฟนรู้ไหมตอนเขามี
ตอนนั้นเขายังไม่เขายังไม่มีนี่
ตอนนั้นยัง
ยังไม่มีไม่มี
ยังไม่มีตอนนั้น
อ๋อเหรอ
ตอนนั้นใสๆเข้าวงการเลยตอนนั้นเลย
อ่า แล้วข้อความที่ส่งไปอ่ะเป้ยคนเดียวไหมหรือมีคนอื่นด้วย
ก็มี
คนอื่นด้วยไม่ต้อง
มี
อ๋อ
ตอนตอนที่เป็นข่าวกับอุ้มลัคนาเนี่ยเพื่อนนั่งคิดแหมฉันก็อยู่หนึ่งในนั้นแน่ๆเลย
หาเพื่อนไม่พอส่งหาพี่เพนที่เป็นพี่สนิทกับอุ้มด้วย
กับพี่เพชรมึงก็จีบเหรอ
กูส่งทุกคนแหละ กระโปรงกาแฟเนี่ยเอาตรงนะกูดูเฮียแล้วตอนนี้
โอ้ยเหี้ยมากนะ
เอาตรงตั้งแต่ตั้งแต่เป้ยมาบอกว่า
เหี้ยมากนะเนี่ย เหี้ยจริง
อุ้มเขาเขาก็บอกว่าก็ส่งหลายคนจริงๆก็ส่ง
คือกะว่าเผื่อน้องคนใดคนหนึ่งมันมันตกหลุมพรางมึงเนี่ยเหรอ
ดูดิ
ไม่นะผมผมอยากไปจริงๆ
เหรอ
ก็เผื่อแบบบางทียิงไปอย่างเงี้ยยิงไปปั๊บอ่า
เผื่อได้เผื่อได้
เอาเผื่อได้
เผื่อเผื่อเผื่อน้องเขาจะไปแต่เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรนะเขาดูนิ่งๆไม่มีส่งสติ๊กเกอร์เลย
แล้วถ้าน้องปะ แล้วถ้าน้องไปในโรงจะมีจับมือน้องไหมป๊อป
ผมผมยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นผมคิดถึงโรงก่อนว่าต้องไปโรงไหน
อ๋อ
โรงที่คนน้อยๆกูแค่ดูหนังมึงซื้อเย็นตาโฟแล้วกะ
ใจต้องคิดไม่ดีใช่ป่ะ ไม่แต่กูก็ไม่ได้หวานแบบมึงไม่ใช่ว่าเป็นเป้ยเป็นอุ้มเป็นใคร
มึงที่มึงซื้อเย็นตาโฟไปแล้วมึงไปให้ลูกหมีในคอนโด
กูก็ให้กูก็ลูกหมีคนเดียวไม่พี่อยากทำไมถึงไม่รับนัดไปดูหนังเขา
ตอนนั้นเหมือนพี่หอยทำโอ้ผู้ชม
ว้าว
ตกใจเหรอทำจุกเหรอ
ทำไมนี่นี่แกไม่ได้สังเกตมองมองอย่างอื่นยกเว้นอันนี้
พี่หอยไม่เปลี่ยนทรงเลยเหรอ
ไม่เปลี่ยนครับเพราะเคยเคยเปลี่ยนแล้วมันมันคนจำไม่ได้มันไม่รอดมันไม่รอด
ทำไมไม่เปลี่ยนอ่ะ มันไม่รอดเหรอ
หรือเป้ยอยากจะลองมาทำทรงนี้ไหม
ไม่รอดไม่รอดไม่รอดพี่หอยทำแล้วดูดี
ไม่รอดใช่ไหม อ๋อทำแล้วทำไมอ่ะตอนนั้น
ไม่นะตอนนั้นคือมันเหมือนมันทำงานยุ่งมากอะค่ะก็เลยแบบไม่ได้ไปไหนเลย
อืม
อ่า
ไม่ว่ากับใครก็ไม่ได้ไปไหนเออก็ทำแต่งานด้วย
อ๋อก็ก็ดีแล้วชีวิตน้องดีแล้วล่ะไปทางนั้นดีแล้ว
อืม แต่ว่าเขาเขาสเปคไหมถ้าสมมติว่าย้อนกลับย้อนกลับไปตอนนั้นพี่หอยว่าเป็นสเปคไหม
คือเป้ยเป็นคนที่ชอบผู้ชายอบอุ่นแล้วก็ทำงานเก่ง ไม่เคยมองเรื่องรูปลักษณ์หน้าตา
คุณเลย
เออไม่เคยมองไม่เคยเป็นคนที่ไม่เคยมองเอออะไรเงี้ยสังเกตจากแฟนเก่าแต่ละคนเอออะไรก็
อืม อ่า
ก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้อยู่แล้วค่ะ
พี่เป็นคนอบอุ่นนะมีอาหารอะไรมาเว็บที่พี่
อืม
เป็นคนอบอุ่นอ๋อแล้วตอนนั้น
อืม แล้วก็ ชอบผู้ชายไม่เจ้าชู้
อูจบแล้วเพราะตอนนั้นผมตรงตรง
อืมไม่ไม่ผ่านละเออไม่
หอยไม่ได้แล้วหอย
ตรงตรง
ผ่านละอืม
ตรงนั้นเลย
แต่ผู้หญิงส่วนมากก็ไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้นะ
ไม่บางคนก็รับได้แต่ของเป้ยนี่คือจริงจังเลยอะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยไม่ชอบ
เคยไหมแบบแบบเออไม่เป็นไรหรอกก็ไปเที่ยวได้ไปอะไรได้ยอมได้ไหมจริงๆผู้หญิงชอบพูดแบบนี้ว่าเฮ้ยโอเค
อ่า
ได้รับได้
ไปเถอะไปเถอะ
ถ้าถ้าไม่จริงจังได้สนุกสนุกเอออะไรอย่างเงี้ยเป้ยถือว่าเป้ยโอเค
อืม
อ
เฮ้ยโอเคอื
ม
เออ
อย่าอย่ามาจริงจังแล้วก็อย่ามาเออเขาเรียกว่ามาวุ่นวายกับเรา
ม
อย่าเกินไป
อ่า
อย่าเกินขอบเขตเอออะไรอย่างเงี้ยอืมอันเนี้ยไม่ไม่โอเค
ในตอนนั้น ครับนะแต่ตอนนี้เขากลับมาโอ้โหดูโคตรหนุก
แม่หยัวแม่หยัว
มีดูไหมอ่ะ
ดูสิ
เล่นร้ายมากตบ
เปลี่ยนไหม
ตบใหม่ดาวิกา
ผิดละผิดเรื่องละ
แม่หยัว
ต้องบอกว่าเป็นเป็น
โอเคไหมอ่ะพี่หอย
สนุกผมเพราะว่ามันดูใน Netflix อย่างเงี้ยมันต้องมันต้องรอวันพุธพุธพุธไปมันไม่ได้มาทีเดียวไง
อ่าฮะ
ไอ้ตรงนี้มันใจสั่นตอนที่แบบเฮียแม่งสนุก
ใช่ใช่
สนุกใช่ป่ะดีใจ
ตอนเนี้ยตอน
อ่า
อืมเพราะตอนนี้เขามีลูกกันแล้ว มีลูกมีลูก
ใช่ใช่ตอนแรก
ใช่ค่ะ
ให้ให้พระมหาอุปราชาแล้ว
ไอ้ขยอง ไอ้ตัวขยองซองอะที่มันเป็นแบบสัตว์ขึ้นมาที่มันเป็นแบบสัตว์ขึ้นมาแล้วมัน
มันคนละเรื่องแล้วพี่
อ๋อ
อ่าอันนั้นเกาหลีมั้งอัน
คนละเรื่อง
ใช่
นั้นเกาหลีมั้งเฮ้ยเป็นไงเป็นไง
ซีซั่นสอง
บทนี้บทนี้ในในการการ
ค่อนข้างจะท้าทายเลยเพราะว่าพี่หอยแบบ ตอนที่คุยกับผู้กำกับพี่สันนะคะพี่สันบอกว่าคือทำยังไงก็ได้ให้ต้องให้เล่นแบบตัวใหญ่ที่สุดคือเป็นควีน
อืม
คือเราเป็นเมียหนึ่งเรามาก่อนคนอื่นดังนั้นเราต้องแสดง
ใช่ของ อืมก่อนที่จะได้ขึ้นครองราชย์เขา
อ่าใหญ่ที่สุดเราคือเบอร์หนึ่งอะแต่ว่าข้างในอะใจอะมันเล็กนิดเดียวเพราะมันแบบมันเหมือนมันมีมันมีคนผู้หญิงมาอีกสามคน
อืม
แล้วเหมือนที่ที่เราจะต้องจะต้องเป็นเราอะ
อืม อืม
มันเหมือนจะมีคนเออจะมาแย่งมาแทนที่อะไรอย่างเงี้ย
โดนแย่ง อืม
ฉะนั้น มันค่อนข้างจะย้อนแย้งอะค่ะก็เลยค่อนข้างจะยากนิดนึง
อืม ครับผม
แล้วบวกกับความที่เป็นพีเรียดจัดด้วยเอออะไรอย่างเงี้ยวิธีการพูดการวางตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างจะยาก
เนาะ บทอะไรเงี้ยนะ
เพราะว่าเขาอยากมีลูกอยากมีลูกผู้ชายให้อยากให้
อยากมีลูกมากแต่ก็มีไม่ได้อืม
อื ม
พอมันเป็นหนังแบบแนวแบบเนี้ยมันสับแสงที่ใช้ใน
สับยากมากค่ะต้องแบบแปลไทยเป็นไทยอีกที
ในเรื่องมันใช่ไหมมันต้องเป๊ะเนาะ
ไหน
เออ
นึง
ไหนลองสมมติสมมติอันนี้เขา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 เป็นเขาเป็นเจ้าอยู่
เอ้ยไดอะล็อกมันต้องพูดว่าไงแล้วนะแบบ
อ่า
ว่าไงนะเราอ่ะ
เออ
มีอะไรอ่ะ
เออจริงๆมันต้องมีมือมาจับหน้าอกด้วยอะค่ะฉาก
ได้
ฉาก
ได้
มึงเอาแล้วนะมึงเอาแล้วนะ
ไม่มันชงมาให้วันนี้บทไง
อ่ะ ใช
ในบท่ไงเออ
เพราะตอนนั้นแบบต้องมีลูกกับข้าแล้วเขาก็ต้องจับมือมา
อ่า แล้วไอ้ท่านี้ไอ้ท่านี้ฮิตมากเลยท่านี้เพื่อที่ทำป่ะ
อ๋อ
พับเป็ดพับเป็ดพับเป็ด
ครับเพชร
ทำยังไงวะ
โอ้พี่
เออขอโทษนะคุณทำเหมือน
โอ้
คุณทำทำไหนไหนลองดิไหนลองดิ คุณจริงๆแล้วถ้าถ้าตรงนี้เนี่ยมันเป็นมันมันมีอยู่ในพงศาวดารไหมจริงจริงเหรอ
มีค่ะมีค่ะมีจริงค่ะคือการถวายตัวครั้งแรกจะต้องเป็นอย่างนั้น
จริงเหรอ เอาเหรอ
ห้ามเพราะว่าเขาห้ามเอาขาขาโดน
จะต้องทำท่า ท่า ห้ามโดนกษัตริย์อ่า
อ่ะ
ใช่
อ๋อห้ามเอาขาโดน
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่า ใช่ไหมเป็นกษัตริย์ถูกไหม
ใช่ค่ะห้ามห้ามโดนเลยมันจะสนุกเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆอยากให้ติดตามค่ะสนุกมากค่ะพี่หอยอืม
อืม อื ม เวลานะฮะผมมีงานไปต่างจังหวัดนะครับหลายๆคนถามผมนะฮะว่ามีปัญหาเรื่องการขับถ่ายหรือเปล่าบอกได้เลยว่าไม่มีครับนี่ฮะผมมีตัวช่วยตัวนี้นะฮะวินฟาร์มเวจจี้นะครับหลายคนนะครับมักประสบปัญหาเรื่องเวลาไปต่างจังหวัดต่างประเทศเราไม่ได้กินผักแต่ร่างกายของเราเนี่ยต้องการผักเพียงวันละหนึ่งซองนะครับมีไฟเบอร์ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมกลิ่นหอมใบเตยอ่อนๆนะครับแถมยังช่วยจัดสมดุลในลำไส้ให้กลับมาเป็นปกติได้นะครับกดสั่งได้เลยครับ มาย้อนกันดีกว่ามาย้อนอ่ะปัจจุบันเราไม่ค่อยอยากรู้
อ่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาย้อนไปตอนวัยรุ่น
เราอยากรู้ ไอ้ตอนที่มีความรักครั้งแรกที่แบบว่าเกิดขึ้นกับเป้ยครับ
เออนานแล้วตอนนั้นมหา
อืม
ค่อยๆนึก
ลัยมึง
อุ้ย
ไปมหาลัยเลยนะ
แล้วตอน
อ่ามหาลัยเลยค่ะ
ตอน puppy love ไม่มัธยมมีใครมา
มีมีมีแต่คนมาชอบค่ะแต่ว่าไม่ไม่ได้เป็นแฟนกับใครตอนนั้นเหมือนป๋าก็คือคุณพ่อดุมากอะค่ะ ดุมากก็เลย
หวง
ห่วงด้วยแล้วก็ไม่ไม่ได้แบบคิดเรื่องพวกนี้ด้วยอะค่ะณตอนนั้น
โอ้ก็ต้องห่วงแหละ หญิงหญิงล้วนหรือว่าเป็นชายหญิง
เออสหะเลยค่ะสหะเลยค่ะ
อ๋อชายหญิงอ่า
เคยมีแบบว่าเพื่อนๆในสมัยมัธยมหรืออะไรแอบไปที่บ้านแล้วพ่อ ตีตีตี
มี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 คนมาเคยมาเอาพ่อแม่มาขอแต่งงาน
เฮ้ย
เฮ้ย
ตอนไหนตอนเด็กเหรอ
ตอนมหาลัยเนี่ยค่ะ
อ๋อมหาลัยโตแล้วอ่ะ
อ๋อคนนี้ใช่ไหมที่บอกว่าเป็นความรักครั้งนี้
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นเป็นโรคจิตคนหนึ่งที่แบบว่ามาขอแต่งงานพาพ่อแม่มาเลยบอกว่าศึกษา
อ๋อ
เหรอ
กับเป้ยอยู่เอออะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
อ่าแล้วเป้ย
แล้วจริงๆแล้วคุณรู้จักไหม
ไม่ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ไหม ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จัก
มาถึงบ้านเลย
มาถึงบ้านเลยก็คือเอาพ่อแม่มาด้วยแต่ตอนนั้นนะเป้ยเป้ยจำได้ว่าเป้ยอยู่ต่างจังหวัดแล้ว
อืม
ป๋าก็คือคุณพ่อเนี่ยโทรมาบอกว่าเออมีผู้ชายคนนี้บอกว่าคบเป้ยอยู่แล้วเขาพาพ่อแม่มาขอจริงไหม
อืม อืม
อ่า
อืม
คบก็อยู่คบกับเป้ยอยู่ป่ะว่าไม่คบไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้มีแฟน
ไม่ไม่รู้จัก เฮ้ย
ไม่รู้จักด้วยเอออะไรอย่างเงี้ยมีช่วงหนึ่งที่เป้ยกลับไปกลับไปเที่ยวที่บ้านที่ก็คือที่เบตงนะคะ
ครับ อืม
เขาก็ซื้อกล้วยทอดมาแขวนหน้าประตูทุกวันทุกวันแล้วก็เขาก็ใช้กุญแจมอไซค์เขาขับมอไซค์อะค่ะ
อืม
อ่า
มาไขกุญแจบ้านเป้ยอะคือเราล็อกบ้านนะคะ
อ๋อเหรอ
เออแต่เขาใช้กุญแจมอไซค์ของเขา
เออเวลาไม่มีผู้ใหญ่ มาไขกุญแจบ้านเป้ยเอออะไรเราแต่เรามีกล้องไงคะ
อ๋อ
อ่า
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นแล้วก็แบบค่อนข้างจะกลัวแล้วกังวลมาก
อื
อ่า
ม
ๆอ่าก็จะมีโรคจิตประมาณนี้ก็ให้ให้ป่าช่วยอะค่ะให้คุณพ่อช่วย
แล้วมันผ่านมาได้ไงอ่ะ อ่าแล้วเขา
อืม
อืม
ก็หายไป
ณตอนนั้นก็เหมือนเหมือนก็ต้องใช้ผู้ช่วยของป๋ามาช่วยมาแบบเหมือนมา
อืม
อื
เฝ้า
อื
ม
ม
เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้างั้นเราไปกันที่มหาลัย
อ่า
คนแรก
มา แฟนคนแรกก็น่ารักมากๆค่ะตอนนั้นคือเหมือนด้วยความที่เราขาวๆอะพี่
ครับ
ขาวๆหมวยๆเลยตอนนั้นแล้วก็ไปเรียนที่โรงเรียนเอ่อมหาลัยที่ใต้
อืม
เราก็เหมือนเป็นหน้าตาค่อนข้างจะโดดเด่นนะที่นั้นแต่ไม่ใช่สวยที่สุดนะคะเพราะสาวใต้เขาสวยกันทุกคนอยู่แล้วแต่พอเราไปด้วยความบุคลิกของเราหรือผิวเราเอออะไรนะตอนนั้นก็เลยคนก็เลยชอบเยอะคนค่อนข้างจะชอบเยอะก็เหมือนมีคนมาลุมเอออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม อืม
ก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งที่น่ารักมากๆมากๆมาก
เอ้ยเสียงคุณคุณต้องน่ารักมากนะฮะเพราะเสียงเขาเปลี่ยนเป็นเสียงสอง
เฮ้ยแต่ว่าน่ารักมากเลยเนี่ย เสียงเล็กเสียงน้อยเลยอ่ะ
เสียงเจ็ดเลยเมื่อกี้เสียงเจ็ดเลย
<coughs> ใช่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 
ก็น่ารักมากๆ
ดูมีความสุขมากเลยอ่ะ
เออหน้า feel ประมาณไหน feel feel ประมาณไหน
ก็ก็ ตีตีขาวๆเลยตี
อ่า
เอ อ
ขาวๆเลยแล้วก็น่ารักมากแล้วก็
อืม
ชื่อก็น่ารักเอออะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนครูครูก็เป็นห่วง
อ่า
อืม
เพราะว่าด้วยความเข้าโรงอาหารก็มีแต่คนมาลุม
จ้ะ
เออ
ไปไหนก็มีแต่คนมาลุมจ้องเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขา
มองแบบมองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออแล้วก็ครูครูก็มองเห็นถึงความไม่ปลอดภัยก็เลยฝากผู้ชายคนนี้ช่วยดูแล
ไอ้
แล้วเขาเป็นใครอ่ะเป้ยหมายตัวตัวเขาเป็นใคร
เขาก็เป็นเพื่อนนักเรียนในชั้นนี่แหละเพียงแต่ว่าคนคนนั้นนะเขาก็ชอบเป้ย
ในรุ่นเดียวกับเรา อ๋อ
เออไอ้โคตรตรงเลยอะตอนที่เขาบอกครูบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวให้
เออ
นายคนนี้
นายคนเนี้ยดูแลคุณใจคุณฟูเลยดิ
ก็ฟูก็ชอบก็ชอบก็ก็ก็ดีใจเอออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อะไรมากแบบไม่ได้แบบตอนนั้นคือไม่ได้เป็นแฟนก็
อืม อืม อ่ะ
ก็แค่มีความรู้สึกโอ๊ยทำไมมันต้องขนาดนั้นเลยอ๋ออะไรอย่างเงี้ย
อื
แต่ก็ปลื้มปลื้มอะค่ะเขาก็มา
ม
take care มาดูแลเอออะไรอย่างเงี้ยก็เลยคบกัน
อ่า
อ
อะไรอย่างเงี้ย
คำว่าคบนี่คือใช้เวลาในการคบเป็นระยะเวลาเป็นกี่เดือนกี่ปีอย่างไรเมื่อตอนนั้นกับ
ื ม
ตีว่าประมาณสองปีอะค่ะสอง
คนนี้ ช่วงระหว่าง
ครับ
ปี
เรียน
ช่วงระหว่างเรียน
อ่า
ความรักคือดีมากน่ารักมากๆเขาก็น่ารักมากมากมากๆแต่แต่มีเหตุที่ทำให้ต้องจากกันและห่างกันก็คือคุณแม่เขาเสียค่ะ
อ๋อ
คุณแม่เขาเสียเขาก็เลยต้องเอาศพไป อยู่ที่บ้านเขาก็คือจังหวัดแพร่เอออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ก็เลยทำให้ต้องห่างกัน
อืม
ก็ยังจำชื่อทุกอย่างจำได้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขาหมดเลย
เหรอ
อื
มีมีของอะไรที่แบบว่าต่างคนต่างให้กัน
ม
ไม่ไม่ไม่มีอะค่ะไม่มี
เก็บไว้เป็น อ๋อเหรอ
ครับ
ไม่มีอะค่ะแต่จำทุกอย่างได้อะไรอย่างเงี้ยคือคือถ้ามีโอกาสก็ยังอยากจะเจอ
อืม ครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นการสานสัมพันธ์แบบเริ่ม
เหรอ อ่าไม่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 
อ่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ต้นใหม่นะหมาย
อารมณ์อารมณ์เพื่อนอารมณ์เพื่อน
เออแค่ เออแค่คือเป้ยเป้ยถึงขนาดคือเป้ยเข้าวงการเป้ยก็คิดว่า จะมีโอกาสไหมที่เราจะได้เจอเขาเอออะไรอย่างเงี้ยเป้ยก็ไป search Google ว่าเขายังอยู่หรือเปล่า
เออเออเออ จริงเหรอ
เออ search ทะเบียนบ้านเอออะไรอย่างเงี้ยคือ
เหรอ อยู่ไหมแล้วเราเราเจอไหม
หาไม่เจอ
ฮะ
เดี๋ยวถ้าเราถือว่าเราเราพิมพ์ชื่อนามสกุลมันไม่ขึ้นเหรอเป้ย
ก็มันไม่ขึ้นนะคะเออมันขึ้นขึ้นขึ้นอย่างอื่นนะคะก็เอา
ไม่ขึ้นเลยเหรอ เอาเหรอ
อืมเขาอาจจะเปลี่ยนชื่อไปแล้ว
ปฏิปต่อ ก็ไม่แน่ใจเอออะไรที่ก็ขนาดนั้นเลยค่ะเป้ยคือเป้ยค่อนข้างจะจดจำแล้วแบบมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆอะค่ะ
อืมน่าจะเป็นเป็นความรักที่จดจำมากๆมีความสุขมากๆไม่มีอะไรที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกเสียใจ
อืมใช่ค่ะ
เออ
กับคนคนนี้เลย
ใช่แล้วค่ะแล้วตัวเขาก็น่ารักมากๆเลย
เหรอ ถ้าถามชื่อได้ไหม
ทำได้
ชื่ออะไรอ่ะเขาชื่ออะไร
ชื่อนุกสุดที่รัก
ชื่อจริงเขาคือสุดที่รัก
ใช่ค่ะชื่อเล่นชื่อนุก
เหรอ
ป๋องสุดอาลัย
มึงอะสุดอนาถ
ความรักแล้วแบบมันแยกด้วยการที่แบบระยะทางแล้วกัน
ครับ ไม่ทะเลาะกันด้วย
ไม่ทะเลาะกัน
ใช่ค่ะ
แล้วครั้งไหนที่คุณจำแบบว่าโอ้โหแล้วทำให้คุณรู้สึกเสียใจมากที่สุดแล้วกัน
ถ้ามากที่สุดก็คงเป็นพ่อของลูก อ่าเป็นพ่อของลูกแต่ถ้าเกิดแบบสมัยแบบก่อนแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นความรักที่นานมากคบกันนานแบบ
เออ เอาก่อนแต่งงาน
กี่ปีอะเป้ย
ประมาณ ก็ประมาณคือเกือบห้าปีก็คือมีการแบบไปหาผู้ยงผู้ใหญ่ไปแบบ
เออเพราะว่านาน
เตรียม
สวัสดีอะไรกันเรียบร้อยแล้วเอออะไรอย่างเงี้ยก็มีเหตุที่ทำให้ต้องแบบเหมือนต้องแยกกันเอออะไรอย่างเงี้ยเออปัจจุบันเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าเขาก็มีเขาก็มี
ใช่เขาก็มีคนรักของเขาอยู่แล้ว
อ่
ครับ
เออซึ่งไปวิน่ารักจังเอออะไรอย่างเงี้ย
า
เขามีมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้โหคนนี้แม่งเพราะของคุณชอบแบบตีตอนนั้นตีมาเปลี่ยนมาอ่ะอืม
อ่า
อย่างอย่างที่บอกคือคือเป้ยชอบคนที่อบอุ่นใส่ใจเราแล้วก็เออเป็นคนที่เก่ง
สเปคไม่ตายตัว
สเปคไม่มีเลยเออจริงๆคือแบบคือขอแค่แบบสะอาดอะอย่า
อ่า
สกปรกมาก็พอ
อุ้ย เอาตรงนะแบ่งเราสองคนแทบเดินออกจากสตูเลย ชอบคนสะอาดด้วยชอบคนสะอาดด้วยอบอุ่นด้วยไม่มีอะไรในตัวเราสองคนเลยนะ
แล้วไม่ชอบคนสกปรกแล้วหันหน้าอย่างเงี้ยไม่ชอบคนสกปรก
เฮ้ยแต่เขาเขาเขาเป็นคนสะอาดดูดีนะฮะ
ครับ อ่าสะอาดสะอาดสะอาด
อ่าอ่าอ่าเขาดูดีมากนะคะตัวจริงแต่ไม่ขึ้นกล้องเลย อันนี้เมาหน่อยแต่ว่าคืออาเป็นคนน่ารักค่ะเป็นเป็นเป็นผู้ชายที่น่ารักแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติสูงมากแล้วก็ชอบทำกับข้าวให้เป้ยกิน
เอา
อะไรอร่อยเขาทำอะไรอร่อย
เวลาเขาชอบทำมาม่าผัดแหนม
อ่
อืม
อ่าทำมาม่าผัดแหนมแล้วเขาแบบน่ารักอะค่ะเวลาเป้ยไปกองถ่ายเขาก็จะทำกับข้าวมาให้เป้ยกินที่กองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า เฮ้ยพ่อครัวเนาะ
อันนี้ขออนุญาตพูดขอขออนุญาตแฟนอาพูดนะคะแต่ว่าแบบไม่มีอะไรแล้ว
อ่า อืมอืมอืม
อ่าก็จะเป็นอะไรที่ดีเวลาไปไปไหนอาก็จะร้องเพลงให้ฟังตลอดเอออะไรเงี้ยอืม
อืมโคตรอบอุ่นน่ะ
น่ารักน่ารักมากเป็นคนที่ใส่ใจอย่างเป้ยไปถ่ายละครเรื่องนึงที่เป้ยเจอต้องโดน
อืม
ฉากตบฉากทำร้ายรุนแรงเอออะไรเงี้ยเขาก็จะไปแบบคอยดูว่าเป้ยเป็นอะไรมากไหมเอออะไรเงี้ยไปรับไปส่งเป้ยตลอดเวลา
ครับ
อืม
อืม
โอ้โคตรดีมีความสุข
นี่ห้าปีอ่ะ
ก็ถึงขั้นแบบเจอผู้ใหญ่ไปอยู่ที่บ้านเขาแล้วเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตถามว่าแล้วอะไรถึงทำให้เราต้อง
อืม
อืม
ต้องแยก
ก็มันจะมีอะไรก็บอกแล้วไม่ชอบเจ้าชู้
อ๋อ
เออ <laughs> ก็จะมีอะไร
เออย้อนกลับไปดูต้นเทปย้อนกลับไปดูหัวม้วน
อ่ะเอ้ยมึงตัดไปดูหัวม้วนเลย
ย้อนกลับไปดูหัวม้วน
ชอบผู้ชายไม่เจ้าชู้ชอบผู้ชายไม่เจ้าชู้
อ่ะกลับมาแล้วอ๋อ ไม่ชอบคนเจ้าชู้
ครับผม <laughs>
เขาเขาเกิดแบบ
อ่ะจริงๆ คืออาไม่ได้เจ้าชู้หรอกแต่มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบเหมือนเราเราเข้าใจบริบทเขานะแบบพอเขาแบบไปท่องไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือเขาอาจจะเจออะไรบางอย่างที่แบบ
อ่าอ่า ไอ้นี่ก็เป็น ขนาดมีครอบครัวแล้วก็เป็น
กูไม่ได้เที่ยวแล
เออชอบ้ส่งรูปอยู่กับน้องน้องพิตตี้อะไรเงี้ยส่งให้กันชัยมันกล้ายังกล้าเลยนะ
ว ส่งไปกับพี่หนุ่มมัน
อ่าโชว์
แล้วมันก็เอารูปไปแฉ
เออมันก็มีเป็นธรรมดาก็ก็เลยรู้สึกว่า
ก็ก็คือก็แต่ว่าณตอนนั้นวัยณตอนนั้นของเรามันคืออะไรที่เรารับไม่ได้หรืออะไรเงี้ยเขาเท่านั้น
อ่า อืม
อืม
เองก็เลยต้องห่างกันเลิกกัน
ห่างกันคุณเป็นคนบอก
เป็นคนบอกอะค่ะเป็นคนบอกก็มีครั้งหนึ่งที่เขากลับมาง้อเอออะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ใจอ่อนไหมตอนนั้นตอนที่เขามาออกมาง้อ
พยายามอย่างยิ่งที่จะใจแข็งเพราะว่าคิดว่ายังไงมันก็จะกลับไปอีหลอบเดิม
อืม ครับ อืม
อ่าฮะ
อืมมันหนักขนาดไหนกว่าที่มันจะกลั่นคำพูดออกมาได้ตอนนั้น
ตอนนั้นเจ็บปวดมากค่ะเออเพราะว่าแบบไม่ตั้งตัวไม่ถูกไม่ไม่รู้จะต้องยังไงเพราะว่า คิดว่าเขาคือคนที่ใช่ละเพราะตอนนั้นมันไม่มันไม่มีอะไรที่มันไม่ดีเลยเอออะไรเงี้ย
ครับ
เวลาเป้ยคบกับใครมันก็จะมีแต่ส่วนดีๆอะค่ะ
ใช่
อืม
เราคิดว่าเรามองแต่ส่วนดีๆเอออะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมันมีเหตุอะไรที่ต้องแบบ เหมือนจะต้องแบบเขาเรียกว่าจะต้องเจออะ
อืม
เออก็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 แยกย้ายเท่านั้นเองก็ดีที่มันเป็นช่วงวัยนั้น
ครับ
อืม
ดีที่เราไม่คบกันมานานกว่านี้หรือว่าดีที่เราไม่ได้แต่งงานกันหรืออะไร
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยมันพอหลังจากนั้นเราก็กลับมาคุยกันใหม่กลับมาแบบเอออะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็
ครับ อ่า
ปรารถนาดีต่อกันมากๆมากๆมากๆอะค่ะ
โหแล้วกว่ากว่าจะคิดได้ว่าอ่ะนี่คือเพื่อนแล้วว่ะผมเป็นคนที่สมมุติว่าเลิกใครแล้วแบบพอเราเจอหน้าเขาเราเจอเขาไม่ได้
อืม เนาะ
เราเจอเขาไม่ได้แล้วเราเราจะคิดอยู่ใจเราจะสั่นอยู่ตลอดเวลาเวลาเจอหน้าเขา
อ่า
จริงๆ
แต่เป้ยเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ทุกคนนะมีแค่คนเดียวที่เป้ยเป็นไม่ได้แต่นอกนั้นเป้ยเป็นเป็นเป็นได้หมดเลยเพราะเป้ยมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมามันคือมันเราได้เรียนรู้คนเท่านั้นเองไม่ได้มองว่าเขาจะเป็นคนไม่ดีหรือว่าเป็นคนอะไรเพราะทุกคนมันไม่มีใคร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะมีข้อเสียยกเว้นเรารับได้หรือรับไม่ได้พอรับไม่ได้อะก็ต่างคนต่างไปแค่นั้นเอง
เออ อืม ครับ เนาะ
อืม
อืม
อือฮึ
โอ้โห
เออไม่เพราะเราไม่เคยคุยกับเป้ยเลยเนาะ
เจ๋งว่ะไม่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  เออไม่เคยฮะไม่เคย
เราเห็นแต่เขาในทีวีนะเห็นแต่ในหนังแต่อะไรอย่างเงี้ยนะเออเพิ่งมีโอกาสได้ใกล้ๆเขาเนี่ยแหละ
ไม่เคยสัมภาษณ์ อืม ซึ่ง เชื่อได้เลยว่า
ครับ
ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายด้วย
<laughs> ไม่เอาเป้ยเป้ยไม่มาแล้วเหรอ
คือ ลิฟต์แบบ
<laughs> เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนลิฟต์ให้
อย่างน้อยขึ้นลิฟต์แล้วก็หาไม้อะไรที่แบบ
เออ
<laughs>
ความรักใหม่ของเป้ยมีวางแผนไหมว่า
อืม
แบบไหนอะไรยังไง
ไม่ได้คิดเลยพี่เป้ยไม่ได้คิดเลยตอนนี้ไม่ได้มีเรื่องนี้อยู่ในหัวค่ะว่าคนใหม่จะต้องอะไรยังไง
อืม อืม
แต่ถ้าถ้าจะให้พูดจะให้ตอบก็คือมันก็ต้องเป็นความรักที่มันปลอดภัยอะพี่หอยคือเราเจออะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วอะการที่เราจะต้องไปสู้รบปรบมือกับรักครั้งใหม่อะเราไม่มีดีกว่าไหมอะ
อืม
อือฮะเราสู้แบบ เราก็อยู่ใน safe zone ของเราอยู่กับลูกไปอย่างนี้ไม่ดีกว่าหรอ ไม่ต้องไปแลกแล้วเอออะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าจะต้องเป็น safe zone ที่ดีของเป้ยเพราะว่าอย่างที่บอกคือเป้ยก็ไม่ได้แบบมีแค่เป้ยคนเดียว
อืม ใช่
ก็มีลูกอีกสองคนด้วยฉะนั้น
ครับ
เขาก็ต้องเหมือนก็ต้อง
เนาะ
จ้ะ
ก็ต้องเปิดใจกับตรงนี้ของเป้ยด้วยซึ่งเป้ยก็หวังใจว่าในอนาคตอาจจะได้เจอคนที่ดีๆเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืมหรือว่าถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร
ครับ
คือคิดว่ามีก็ได้ ไม่มีก็ได้ถ้าไม่ดีไม่มีดีกว่า
เนาะ
ใช่มีความรู้สึกว่าถ้าถ้าถ้าไม่ไม่โอเคก็ไม่อยากมีดีกว่า
อันนี้เห็นด้วย เนาะก็มีลูกคอยอยู่ด้วยเป็น
เพราะว่าชีวิตทุกวันนี้มันก็ happy อยู่แล้วที่แบบเป็นอยู่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมตอนนี้ลูกๆเป็นไงบ้างครับเป้ยทั้งสองคนตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
น่ารักมากค่ะคนหนึ่งอายุสิบสองค่ะอีกคนหนึ่งอายุหกขวบค่ะ
อืม
happy มากค่ะมีความสุขเด็กๆคือแบบเป้ยโชคดีมากเลยอะทุกวันนี้เป้ยยังขอบคุณคุณป๊อปเลยอะแบบที่แบบทำให้เป้ยมีแบบเขาเรียกว่า
ของขวัญ
อืม
ของขวัญที่น่ารักแบบนี้เออเขาเรียกว่าเป็นยาใจให้เป้ยในทุกๆเรื่องอะค่ะ
อืม เหนื่อยไหมเราเราต้องทำหน้าที่แบบ
เออ
อย่างเงี้ย
เป้ยพร้อมอยู่แล้วที่จะมีเขาสองคนตั้งแต่แรกอะค่ะฉะนั้นถามว่าเหนื่อยไหมมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์แม่
เลี้ยงลูกก็เหนื่อยอย่างคุณก็เหนื่อยฮะ
เหนื่อยอยู่แล้วเหนื่อยอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นความเหนื่อยที่มันมีความสุขมาก
เนาะ
อ
ๆอืมื
ม
แล้วแบบพี่แบบคือรอยยิ้มของพวกเขาอะแค่เขามากอดหรือมาอะไรแบบ
เนาะ
อ๋อ
เรา
มีความสุขแล้ว
โอ้ ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วอะเออ
ดูสายตาเขารู้เลยว่าเขามีความสุขกับ
อืมเนาะสายตาเป็นประกายมากเลยอ่ะ
กับลูกเขามาก
อืมใช่ค่ะ
เด็กๆชอบอะไรกันฮะทั้งสองคนชอบชอบอะไรชอบเล่นอะไรชอบกีฬาอะไรชอบดนตรีชอบอะไร
อ๋อยังโปรดชอบโปรดโปรดเขาจะเล่นดนตรีเขาคือตีกลอง
การแสดงอะไรไหม อ๋อ
อืม
เล่นบาสแข่งวิ่งเอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือเขาเล่นเล่นหลายอย่างบอลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็น้องปรินน้องปรินจะเป็นสาย entertain นะคะก็มีความสุข
อ๋อ
happy
เออ
ดีค่ะดี
โอ้ยถือว่าเป็นของขวัญที่ดีอ่ะ
มีความ
ใช่ค่ะ
คนที่ชอบมีลูกและคนที่แบบอย่างเราอะเราเรากลัวการมีลูกนะเอาตรงว่าการที่แบบว่าเราเรามองเห็นวิลลี่หรือเห็นใครที่มีลูกแล้วแบบเฮ้ยเขามีความสุขถ้าคนมีลูกต้องมีความสุขกับการมีลูก
สุขที่สุด อื ม แต่วันคุณก็มีนะเดี๋ยววันหนึ่งจากเชียงใหม่บ้างขอนแก่นอุตรดิตถ์สุโขทัยนราธิวาสมาแล้วมัดจุกมาก็ให้รู้ว่าก็ลูกมึงอ่ะ
ครับ อ่าใช่ ก็คือผมโชคดีกว่าพวกคุณสองคนนะฮะของผมมาสิบแปดบ้างสิบเก้าบ้าง ยี่สิบห้าบ้าง อะไรอย่างนี้ผมโชคดีกว่าคุณเยอะ
มาตอนโตแล้ว ครับครับ
อืมขออนุญาตถามแล้วกันว่าตอนที่
ค่ะ
move on จาก
คุณป๊อป
คุณป๊อป
คือต้องอธิบายก่อนว่า คือ มันตลอดระยะเวลาที่แต่งงานกันก็จะมีปัญหาเรื่องพวกนี้เข้ามาตลอดแต่ก็พยายามแบบ
อืม
พยายามเป้ยก็พยายามประคับประคอง
ครับ
ให้มันไปให้ได้เอออะไรเงี้ย พอมาถึงจุดๆนี้ผมมันง่ายว่ะพี่
เหรอ
มันง่ายเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันง่ายเพราะมันเริ่มตั้งแต่วันแรกมีเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนจิตใจเราอ่ะ
อืม อืม
มันเหมือนมัน เข้มแข็งไปขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วไอ้คำว่าหมดหมดรักอะคือมันมันมันเริ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเหตุการณ์อะค่ะมันก็ค่อยๆหมดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจิตใจของเรามันเข้มแข็งเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้รักอะมันถอยลงเรื่อยๆมันก็เลยพอมาถึงจุดๆเนี้ยมันก็เลยง่ายมากที่อยู่ๆความรู้สึกพอรู้ปั๊บอ่าว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว
อืม
แล้วก็เลยเปลี่ยนเลยณวันนี้คือ มีแต่ความเออเขาเรียกว่าความเป็นห่วงเป็นใยว่าเขาจะเจออะไรยังไงเขาจะอยู่ยังไงเอออะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเออเขาจะเจอคนที่ดีๆไหมเอออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้ไปมากกว่าค่ะมันความรักความหึงหวงไม่มีเลยไม่มีเลยอยู่ในความคิดคือถ้าถามว่ายากไหมสำหรับเป้ยของเป้ยใช้เวลาค่ะ
อืม ครับ
อืม
เวลาเป็นเครื่องกำหนดอยู่แล้ว
เวลาเป็นตัวช่วยทำให้เป้ยมีจุดๆนี้ได้
อืม ผมว่าลูกด้วยแหละ ลูกเป็นกำลังใจ
ลูกก็มีส่วนลูกมีส่วนสำคัญอยู่แล้วค่ะอืม
ในฐานะที่เป็นสาวผมใช้คำนี้ได้เลยว่าเป็นสาวสตรองมากๆสำหรับในยุคยุคนี้แล้วน้องๆที่ดูอยู่หรือใครที่ดูอยู่ที่มี
ครับ
ค่ะ
ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความรักตรงนี้คุณมีกำลังใจหรือว่ามีบอกสั้นๆในการที่เราเจอเรื่องพวกนี้แล้วแล้วเราจะออกจากเรื่องพวกนี้ได้ยังไง
เป้ยไม่สามารถให้คำแนะนำแต่ละครอบครัวแต่ละคนได้เพราะบริบทสิ่งที่เขาเจอกับเป้ยเจอไม่เหมือนกันถ้าเกิดเป้ยพูดได้ก็คือว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้นอกจากตัวเราเอง
อืม ไม่เหมือนกัน และนี่คือ เป้ยปานวาดครับ ผม สุดๆเยี่ยม อ่ะเราจะติดตามผลงานของเป้ยได้ที่ไหนบ้างอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่ละครของเป้ยก็จะออนที่ช่องวันค่ะวันสามสิบเอ็ดนะคะก็
ครับ อ่า
ก็สามารถติดตามได้เรื่อยๆก็ปีหน้าก็คาดว่าน่าจะมีอีกแหละแต่แต่ณตอนนี้ก็คือเพิ่งถ่ายซีรีส์แม่หยัวจบไป
ครับผม
เออก็อาจจะแบบขอพักอยู่กับลูกไปเที่ยวกับลูกก่อนสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็กลับมารับงานใหม่
อืม ธุรกิจ
ธุรกิจมีหลายตัวเลยจริงๆมีแพลนที่จะเปิด
พูดได้หมด
เปิดผลิตภัณฑ์หลายหลายอย่างมากอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกอีกที
พูดได้นะพูดได้ ได้ได้
แล้วกันค่ะ
ติดตามผลงานเขาได้นะครับเป้ยปานวาดครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ